ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator อีกเช่นเคยนะครับโอเคครับวันนี้นะฮะเรามีภารกิจไปขนไม้ในป่านะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะขับหัวลากกันนะครับก็เส้นทางก็อาจจะโหดนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะขับหัวลากนะครับขนไม้ลุยโคลนนะครับผมก็คือทางเนี่ยมันแบบว่าน้ำมันท่วมนะครับแล้วก็มันจะมีโคลนนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหัวลากวิกเตอร์ของเราเนี่ยนะครับจะขนไม้ได้หรือเปล่านะฮะก็จะใช้เป็นหางโลเบตนะครับผมอันนี้เป็นหางของช่างต้นนะครับอ่านี่เดี๋ยวเราจะใช้หางอันนี้ไปขนไม้กันนะครับผมโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวเราเข้าป่ากันเลยดีกว่านะครับผมอ่านี่มังฝุ่นก็ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ไปฮะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับอ้อมไปทางด้านหลังนะฮะมันจะใกล้นะครับอ่าเนี่ยเดี๋ยวเราออกไปทางด้านหลังนะครับ วันนี้เรามาขนไม้คนเดียวนะครับผมทีมงานก็แบบว่าติดภารกิจหมดเลยนะฮะ ไม่เป็นไรครับอ่าวันนี้งานจิ๊บๆนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไปทางนี้นะครับ นี่ครับรถเราก็จะยาวนิดนึงนะฮะ เอาหัวลากเข้าป่าเลยนะครับวันนี้ ปกติเราจะใช้แต่รถเทรลเลอร์นะครับผม วันนี้เราใช้หัวลากเลยนะครับ เดี๋ยวเราลัดออกไปทางนี้นะฮะเดี๋ยวด้านหน้ามันจะมีทางคอนกรีตนะครับแล้วก็มันจะมีทางลัด ทางเข้าป่านะครับ นะครับทางตอนนี้ก็จะดีนิดนึงนะฮะ อ่าเดี๋ยวทางเข้าป่านี่บอกเลยว่าโคตรเละนะครับอ่านี่เมื่อคืนฝนตกนะครับเมื่อคืน ฝนตกนิดหน่อย โอ้โอ้ดู อันนี้รถล้างมาใหม่ๆนะครับไม่ได้ถอดสเกิร์ตมาด้วยนะครับ ขับลำบากนิดนึงนะฮะเอาหัวลากมานะครับเพราะว่าเอ่อช่วงมันยาว ขนไม้ประมาณสิบกว่าท่อนนะครับไม้ท่อนใหญ่ นะครับไม้ท่อนใหญ่ท่อนแบบยาวๆนะฮะ ต้องใช้หัวลากขนนะครับเทเลอร์ขนไม่ได้นะครับ อ่านี่มันจะมีทางอ่าทางเลี้ยวด้านหน้าอยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวเราหาทางเลี้ยวก่อนอยู่ไหนวะ อ่าน่าจะเป็นทางนี้นะครับ นี่ทางลัดเข้าป่านะครับ แล้วเราควันก็เยอะซะเหลือเกินนะฮะ โอ้โหนี่ครับ ตรงนี้จริงๆแล้วมันจะเป็นทางนะครับผม โอ้โหจะไปได้หรือเปล่านะครับ อันนี้มุดไปแล้วนะครับผม โอ้โห ดูทางดิครับทุกคนโอ้โหน้ำท่วมคือแบบว่าครึ่งคันนะฮะ จมไปแล้วครึ่งคันนะครับแต่ดีหน่อยที่ว่าท่อเราอยู่สูง อ่านี่ เดี๋ยวมาดูตอนขนไม้ออกนะครับผมอ่ารู้สึกว่าจะติดแล้วนะครับตอนนี้ สวยแล้วนะครับ เหมือนมันจะติดอะไรสักอย่างนะครับตรงนี้โอ้โหมันลื่นด้วยนะครับ โอ้โหดูล้อมันจมไปแล้วอ่ะล้อมันจมโคลนนะครับตอนนี้โอ้โห สวยละ รถติดนะครับโอ้พังหมดนะฮะ อ่านี่ ขึ้นได้แล้วครับขึ้นได้แล้ว โอ้โหทางโหดมากนะครับตรงนี้ มีแต่โคลนนะครับ ไปครับ เอ่อ เราต้องตรงไปนะฮะ เกือบมาไม่ได้นะครับผมอันนี้ขนาดรถเปล่านะครับ ถ้าบรรทุกไม้มานี้ผมไม่อยากจะคิดเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูตอนขนไม้ออกนะครับผม คือมันไปเส้นทางอื่นไม่ได้แล้วนะครับมันไปได้ อ่ามันไปได้ทางเดียว นะครับ อ่านี่ทางเข้าป่าครับ ทางตอนนี้ก็ จะดีกว่าทางตรงเมื่อกี้หน่อย อ่าเดี๋ยวเราวิ่งไปให้มันสุดซอยนะครับ นี่ครับมันก็จะมีอ่ากองไม้ ที่ตัดไว้นะครับ อันนั้นเป็นกองไม้ที่เราจะมาเอาในวันนี้นะฮะ นี่ เอ้ยเดี๋ยวเราไป เอาไม้ออกก่อนนะครับ มันมีไม้ขวางทางอยู่ อ่าเดี๋ยวเราหยิบไม้ออกก่อนทำไมหยิบไม่ได้อะ <laughs> หยิบไม้ไม่ได้นะครับ อ๋อนี่ไง อ่าหยิบไม้ออกก่อนนะครับ โอเค หัวลากเราลุยซะเหลือเกินนะครับวันนี้โอ้ย ตัวนี้ก็เป็นโคลนนะครับ เหมือนจะติดนะฮะตอนนี้ เหมือนแบบด้านหน้าเราจะติดนะครับไปไม่ได้ สงสัยต้องแบบ ใช้ โผมือลากซะละ มันติดอ่ะทุกคนมันติดอ่ะ เนี่ยโอ้โหดูดิ ทางโหดมากนะครับมีแต่โคลนนะครับแถวนี้ ทางมันเละนะครับฝนตกด้วยเมื่อคืนก็แบบว่าจะลำบากนิดนึงนะฮะ ดู อ่านี่คือกองไม้ของเรานะครับ ไม้ประมาณสิบกว่าท่อนนะครับเขาจ้างมาเอา อ่าโอเค ไปครับเดี๋ยวเรารีบเอาไม้ขึ้นนะครับผม โอเคไปไปไป อ่านี่ เอาไม้ขึ้นก่อนครับไปหมดหรือเปล่าไม่รู้นะขึ้นอยู่กับเราอะว่าเราจะเรียงไปหมดหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวเรารัดไว้หน่อย โอเค อ่ารัดรัดหัวรัดท้ายนะครับ อ่าประมาณนี้ เดี๋ยวอันอื่นก็น่าจะขึ้นง่ายละ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อ่าประมาณนี้นะครับ ตอนนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะ ในการอ่าขึ้นไม้นะครับ อ่ารัดไว้ครับรัดไว้ ใช้เวลานานนิดนึงนะครับตรงนี้ โอเครัดไว้ครับ ไม้สิบกระท่อนไม้อะไรไม่รู้นะครับอันนี้เขาตัดไว้นะครับ จ้างเรามาขน สิบล้อขนไม่ได้ครับ พวกเอ่อเทรลเลอร์คันเล็กๆขนไม่ได้ต้องใช้หัวลากอย่างเดียว แต่ว่าทางมานี่คือแบบว่าเละมากนะครับ แทบไม่อยากจะมานะฮะ <laughs> แต่แบบว่าเราเลือกงานไม่ได้นะครับ โอเควางเลย เรียงยากนะครับโอ้โห อันนี้ ขนาดแบบ แบบว่าไอเราใช้แบบเทรลเลอร์หางยาวมานะทุกคนนะแต่ว่าแบบ ไม้มันไม่เท่ากันด้วยอ่ะ เนี่ย เหมือนแบบว่ามันวางได้เบียดเบียดอ่ะ ต้องจัดใหม่อ่ะต้องจัดอันนี้ใหม่อ่ะ เนี่ยเนี่ย ต้องใช้สมาธินะครับ ในการเรียงไม้ โอเค อ่ะ มาครับมาดูว่าจะไปหมดหรือเปล่า ไม้สิบกระท่อนนะครับ เหลืออีกประมาณห้าท่อน มา เดี๋ยวเรียงๆไปแล้วกันนะครับ มาคนเดียวก็เลยแบบต้องใช้เวลาขึ้นนิดหน่อยนะครับ อ่าโอเค อีกอ่าสี่ท่อนนะครับโอ้ เดี๋ยวเรามาลุ้นนะฮะ เออหัวลากหัวลาก เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอ้มือจับไปโดนหัวลากนะครับ อ่า ประมาณนี้ เรียงๆไปเถอะครับ เดี๋ยวก็หมดเองนะฮะ <laughs> เดี๋ยวก็หมดเอง รู้สึกว่าตอนนี้น่าจะไม่หมดแล้วแหละ เหลือแค่สองท่อนนะครับ โอ้เรียงไม่ได้แล้ว ไม้มันหล่นอ่ะทุกคนไม้มันแบบว่ามันวางไม่ได้ ถ้ามาสองคนนี้อีกคนนึงแบบว่ารัดได้อยู่ เดี๋ยวเราลองไปขึ้นฝั่งโน้นดู อ่านี่ ไหลไหมนี่ไหลเดี๋ยวเรารีบรัดไว้ อ่ารัดไว้นะครับ เดี๋ยวเรารัดฝั่งนี้ด้วย อีกสองท่อนเองอ่ะ ไม่รู้ว่าจะหมดหรือเปล่า อ่าค่อยๆวางครับ อ่าอีกท่อนเดียวอีกท่อนเดียว นะครับอีกท่อนเดียว มาครับ <coughs> ท่อนสุดท้ายนะฮะ ครับท่อนสุดท้ายครับนี่ใส่ตรงนี้เลย โอเคสรุปคือไปหมดนะครับไปเดี๋ยวเรารีบเอาไปเก็บที่โกดังดีกว่า อ่านี่ครับ ไปฮะ ตอนนี้เราก็ขึ้นไม้เสร็จแล้วนะครับผม เสียเวลาจากตรงนี้ไปเยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราต้องกลับทางเดิมนะครับ ไม่รู้ว่าจะออกได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ ก็คือเส้นทางนี่แบบเละมากนะฮะ อ่ารถไหลครับมันไหลอ่ะทุกคนแบบมันเลี้ยวไม่ไปด้วยครับ มันติดเลยครับตอนนี้ บวกกับรถหนักนะฮะลำบาก นะครับมาดูวิกเตอร์เราครับจะขึ้นได้หรือเปล่านะฮะ ขนไม้ครับท่อนใหญ่ เอาแล้วครับผมลากขึ้นแล้วฮะตอนนี้โอ้โห ยังไหวครับยังไหวสบายครับผ่านพ้นตรงนี้มาได้ครับ เดี๋ยวไปลุยตรงน้ำท่วมอีกนะฮะ นึกว่าจะออกจากป่าไม่ได้ซะแล้ว อ๋อวิกเตอร์แรงมากครับ โชคดีที่เราเอาวิกเตอร์มาวันนี้ เดี๋ยวเราต้องใช้เส้นทางเดิมนะฮะ โหซิ่งจัดเลย โอ้โหเสียงเทอร์โบ โอเค มา เรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ตรงที่ ลำบากลำบากนะฮะ ตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าครับตอนนี้ ต้องเหยียบอย่างเดียวนะฮะ รถหนักครับ รถหนัก อ๋อ พุ่งขึ้นเลยครับผม อ๋อ ขึ้นได้เฉยนะฮะ โห ดูควันดิ ควันเยอะมาก นะครับ มาถึงทางลูกรังแล้วนะครับ ทางดีแล้ว ตอนนี้ อืมพวงมาลัยค้าง <laughs> โอ้ลอดต้นไม้เลย คีย์บอร์ดค้างครับเมื่อกี้ โอ้ย คีย์บอร์ดค้าง อ่าเดี๋ยวเราเอาไปเก็บไว้ในอ่า โกดังก่อนนะครับ นี่เลย เดี๋ยวรอเอาไปส่งนะครับนี่ อ่าโอเคครับ อันนี้เราไปขนไม้นะฮะทุกคนวันนี้ไม้ท่อนนี้น่าจะยาวประมาณสิบเมตรนะครับเดี๋ยวเอาไว้ไปส่งที่โรงเลื่อยนะครับผม อ่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ให้เราด้วยกันนะครับผมวันนี้ก็มาคนเดียวนะครับ อ่านี่ครับ โอ้หล่อๆเลยครับผมวิกเตอร์เรานะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ